แมวเหมียวแมวเหมียว แมวเหมียวเล่นกันสนุกสุขใจเด็กๆวัดโป่งชัย ใครมาตามหลวงปู่อยู่ใกล้ๆเนี่ย อ่าใครตามหลวงปู่อยู่ใกล้ๆ น้องเล็ก นี่ใคร น้องอะไรหนึ่งอนงเหรอ <laughs> จำไม่ได้เลยมืดมืด จำไม่ได้เลยโอ้วิ่งมาวิ่งมาเล็กสี่สี ไม่ใช่เล็ก สามสีจุด จมูกเด่นอันนี้สองสีดำขาว อันนี้ ลายเปลือสามสหาย วันนี้เพิ่มแสงมา เพิ่มแสงมาแล้ว สว่างไหมสว่างไหม ก็สว่างพอดีเนาะ ถ้าสว่างกว่านี้มันก็จะ เหมือนกลางวันไปจะไม่เหมือนกลางคืน <laughs> ตอนนี้ก็ เด็กๆก็เล่นกัน เช่นเดิมเช่นเดิม อ่าวันนี้เมื่อคืนนี้ยังมีแสงแสงพระจันทร์อยู่นะ แสงพระจันทร์วันนี้ก็คงจะมีแสงพระจันทร์อยู่อีกเนาะ เพราะว่าไม่มีเมฆบังเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเมฆบังก็จะมีแสงจันทร์ยามใกล้ๆรุ่ง ใกล้ๆรุ่งจะเห็นแสงจันทร์ แสงจันทร์นวลผ่อง น้องน้ำเหมียวมาอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนี้แหละครับ ค่ำคืนนี้หลวงปู่ขอถ่ายบรรยากาศในยามค่ำคืนให้กับ ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะ น้องน้ำเหมียวก็เล่นอย่างสนุกสุขใจ เล่นกันสนุกสุขใจท่ามกลางแสงไฟ โซลาร์เซลล์ และแสงนีออน แสงนีออน แสงนีออนไฟฟ้า เพิ่งจะได้ได้หนึ่งหลอดแค่นั้นนะ หนึ่งหลอดด้านนู้นด้านนี้ยังไม่ติดเดี๋ยวรอดูก่อนอาจจะไม่ติดก็ได้เอาไว้แบบมืดๆบ้าง มันก็ไม่เชิงมืดนะก็มองเห็นนั่นแหละ เห็นแหละเนาะ ถ้ามืดถ้าสว่างเกินไปเด็กก็จะนอนกันไม่หลับมีเมียก็ไม่ได้นอนกัน มีเมียอยู่นี้ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว หลวงปู่ลองปิดประตูให้เขาอยู่ในนี้กันเนาะ ยังมีบางเหมียวไม่เข้ามาหลวงปู่ หลวงปู่ตามหาแล้วเรียกเขาแล้ว เขาไปหลบอยู่ทางกุฏิดู <laughs> ที่ที่อาจารย์ยอดเก่าด้วย เขา น่าจะไป ชอบอิสระ ไม่ชอบอยู่เป็นหมู่คณะ แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะพาเข้ามาในนี้แหละนะ ตอนนี้เข้าไปดูในบ้านละดูในบ้านสิ บ้านน้อยหลังนี้สุขีกันไหม บ้านน้อยหลังนี้สุขีกันไหมเมื่อคืนก็นอนตรงนี้กันเนาะ นอนตรงนี้นอนตรงนั้น นอนตรงนี้นอนตรงนั้นอากาศเย็นดี เย็นดีไม่ต้องมีผนัง ไม่ต้องมีผนังนะ ตอนนี้กำลัง จะติดผ้าใบ ผ้าใบกันสาด ชักรอกนะผ้าใบกันสาดชักรอก ก็ยังใช้ หลายผืนอยู่นะ หลายผืนเพราะไม่มีพื้นที่ตรงนั้น อันหนึ่งอาคาร แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งอาคาร ก็ไม่ได้ทำผืนใหญ่แล้วเพราะเราเพื่อต้องการจะเปิด ไม่พร้อมกัน ปิดไม่พร้อมกัน ถ้าเรากั้นผนัง ทึบไปเลยโอกาสที่เราเปิดก็ไม่มีแต่ใช้ผ้าใบนี้สามารถเปิดเข้าเปิดออก เพื่อ รอรับ <laughs> เพื่อรับลม รับลมที่จะ พัดมาตามธรรมชาติบ้างนะเราปิดทึบเราก็ ก็จะเหมือนเป็นห้องทึบไปเนาะ ก็ จะทำประมาณนี้แหละให้ให้เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะ เพราะเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่แล้วนะ ถ้าวันไหนที่ฝนตก อ่าก็จะได้ยินเสียงกบเขียดร้องแซ่ซ่องไปหมดนะ วันนี้มีแต่เสียงจิ้งหรีด เสียงจิ้งหรีด ร้อง จี้จี้แจ๊แจ๊ แล้วก็มีน้องกบร้องบ้างเขียดบ้างเอาแอมแอม แต่ถ้าวันไหนที่ฝนตกนี่น้ำเยอะๆนี่เขียดจะร้องเต็มเลย ในป่ากล้วย ป่ากล้วยนี่ก็ปลอดภัยนะเพราะว่า เข้า งูพิษงูร้ายเข้ามาไม่ได้ งูพิษเข้ามาร้ายเข้ามาไม่ได้เพราะผนัง อันโน้นกั้นแล้ว โดยรอบไม่ได้ผนังเป็นตะข่าย ตะข่ายกั้นโดยรอบไปหมดแล้วนะ ครับ น้องนายเหมียวก็วิ่งเล่นในนี้ยังไม่นอนยังไม่หลับก็เล่นกันก่อน ถ้านอนไม่หลับก็ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านมี สองอาคาร สองอาคารอาคารนี้กับอาคารนู้น และ โอกาสต่อไป โอกาสต่อไปด้านด้านข้างทางนี้นะ จากบ้านหลังเล็กๆที่เขา อุทิศไปหาผู้วายชนนะ จะมาไว้เลี้ยงเนี้ยสักสองสามหลังหรือว่าตัดทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามีบ้านไหนที่เขา อุทิศไปให้สร้างมาเพื่ออุทิศให้ผู้วายชนก็จะ เอามาไว้ที่นี่เลยทุกวันนี้เขาไปทิ้งไว้ในป่าช้านั้นถึงเวลานั้นก็ผุพังไปหมด เอามาไว้ที่นี่ก็เป็นประโยชน์ให้น้องเหมียวได้อยู่ เหมือนสมัยก่อนนู้นก็ทำไว้แต่ว่า หลังคาไม่ได้กั้น ไม่ได้มุงด้วย กันฝนได้นะก็เลยผุพังไป ตอนนี้ก็ผุหมดแล้วเดี๋ยวหามาใหม่นะ คงจะมีอยู่เยอะแยะในป่าช้านะเดี๋ยวเราไปเลือกเอาอันที่ดีๆ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีผู้ที่วายชน อยู่เรื่อยๆก็เขาก็ อุทิศให้ผู้วายชนนะเอามาไว้ที่วัดก็จะได้ประโยชน์ผู้วายชนก็จะได้มี อานิสงส์ผลบุญไปด้วยได้สร้างบุญกับ เหมียวเหมียว เหมียวจะได้มีที่อยู่ และตรงนี้ต้นไม้นี้ ก็ตอนนี้ก็มืดอยู่นะฝั่งนู้นมืด ด้านนอกนู้นเป็นแม่น้ำแม่น้ำวังก็มืดอยู่นะ ก็ ถ้ามีไฟเดี๋ยวก็จะติดอยู่ ก็ เป็นไฟฟ้าด้วยเป็นไฟโซลาร์เซลล์ด้วยสลับกันไปถ้าไฟฟ้าอย่างเดียวนี่ก็ จะเปลืองค่าไฟ ถ้าโซลาร์เซลล์เดียวก็บางวันที่ฝนตกไม่มีแสงแดด power หรือว่าไฟที่จะบรรจุในนั้นก็ไม่พอ ก็ไม่สามารถทำส่องสว่างได้นะครับก็ ค่อยเป็นค่อยไปไปเนาะ คิดว่าคงจะ อยู่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูน้องเต่าทองสิเต่าทองตรงนี้ <laughs> เต่าทองอยู่ในนี้ นี่ก็มีไฟนี่ไฟติดแล้ว เต่าทองน้องมีบุญ น้องมีบุญอยู่ในนี้ ดูที่นอนหลายอย่าง เออ <laughs> เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่นี่เหรอไม่นอนแล้วลูกโอ้เล่นน้ำขุ่นมาเลย เดินเล่นน้ำขุ่นหมดเออนี่ผักบุ้งผู้เอาอาหารมาให้เขากินแล้วเมื่อกี้เขากินแล้ว กินจุ๊บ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 แล้วก็เดินเล่นไปแล้วเนาะ แต่ทองน้องมีบุญดูนี่มีความสุขแล้วนะได้ออกกำลังกายเดินเล่นกับธรรมชาติมีดินเล่น มีดินบ้างมีอิฐบ้างมีหินบ้าง เขาก็เดินสนุกไปแล้วเพลินคนเดียว เพลิดเพลินคนเดียวเนาะ <laughs> ครับก็ อยู่เนี่ยอยู่ดีมีสุขเลย ผมขอนำบรรยากาศยามค่ำคืนนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้ ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ มี เมตตา ต่อน้องน้องเหมียวถ้าไม่ได้ เอฟ ซี ญาติธรรมที่ มีเมตตาต่อน้องเหมียว บริเวณนี้ก็คงจะไม่ได้สำเร็จขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างนี้ได้เนาะ ดังนั้นต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่านเลยเนาะ สมทบกันมาจนสร้างสถานที่ปลอดภัยให้น้องเหมียวได้อยู่กันอย่างมีความสุขอ๋อลืมไปไม่ได้ดูในบ้านน้องน้องเหมียวในกรงเลย ดูอีกรอบสิดูอีกรอบสิเมื่อกี้ดูแล้วยัง เมื่อกี้ดูไปบ้างแล้วล่ะแต่ดูอีกรอบหนึ่งเอาเด็กๆเล่นกันแล้วลูก <laughs> เด็กๆในกรงก็เล่นกันเด็กน้อยเด็กเล็กแม่ก็นอนตัวนั้น ลูกเล่นกันสี่สหาย ด้านนี้อีกโอ้ยด้านนี้อีก อันนี้ก็นอนกันแล้ว นอนกันแล้วแม่ก็ไม่ขี้อายวันนี้บ้าขี้อาย นอนกันแล้วเนาะ นอนได้นอนหลับฝันดีลูกเด้อนอนได้ฝันดีนอนดีดีมีความสุข ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะทำชั้นให้เขานอนข้างบนนี้ก็ทำไว้แล้วนะเขาไม่มานอนกัน เขาไปนอนดูนู่นสนามหญ้านู่น ครับก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ ได้ร่วม สร้าง สถานที่ปลอดภัยกับน้องเหมียวขอบุญกุศลอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ